สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มี หลวงพ่อคูณ มานำเสนอ องค์เล็กๆสำหรับเด็กน้อย น้อยก็เหรียญบาท เนาะน้อยก็เหรียญบาทเฮาอีก เป็นรูปหล่อรูปเหมือน รูป หล่อลอยองค์ พิมพ์จิ๋วของหลวง พ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาครับ ถือว่าเป็น เนื้อ ทองเหลืองถือว่าสวยงามมากครับ นี่ไอเป็นไอ้นี่ก็คือว่าเป็นการ นี่การ ก็เป็นการตัดการออกแล้วมั้งนี่ รอ รอถึง สวยงามมากครับ นี่ก็ห้อย รอยตะไบบ่ สวยงามสวยงาม รุ่นเศรษฐีปีสามสิบเจ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดถือว่าสวยงามอีก หนึ่งเหมาะสำหรับผู้หญิงแล้วกับเด็กน้อย ห้อยคอ ว่าสวยงามอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณครับ ว่าสร้างไว้มากมายหลาย หลายรุ่น เป็นพันๆรุ่น รุ่น นิยมแน่บ่นิยมแน่ ถือว่าปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อคูณนี่ถือว่าบ่ธรรมดา ปาฏิหาริย์มากมาย อภิญญาสูง นั่ง ยิงย่อระยะไอ้ นี่เพิ่นสูบยา กว่าบักใหญ่ สวยงาม ถือว่า สวยงามอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อคูณครับ มีลูกศิษย์ลูกหาหลาย ทางจังหวัด นครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชเมืองยาโม หรือว่ามีพระเกจิอาจารย์ที่ว่าหลาย หลายรูปหลายนาม บางคนก็ฮู้แน่มีมากมายหลาย วัดเพิ่นก็หลาย พระเกจิเพจะพระเกจิอาจารย์ก็หลาย สวยงาม คือว่า ได้มีโอกาสมาได้มามีก็ถือว่าดีแล้วครับ เป็นบุญบารมีของเรา เราได้สวยงามมาก อี พี นี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แล้วครับ ว่าสิมีหลวงพ่อหยัง ภาคใด จังหวัดใด มานำเสนอ ก็ขอฝากติดตามไว้ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ช่องของแสง channel ก็อย่าลืมกดติดตามกดรับชมวิดีโอหลายๆ เพื่อผมก็เพิ่งทำนะครับ เพื่อสิได้ตามกำหนดของช่องเขา มีที่มีรายได้เพื่อสิได้ไปหาเช่าหาซื้อมา อี พี นี้ก็เป็น อี พี สำหรับพระมาเรื่อยๆ ส่วนมากจะเป็น อี พี สำหรับพระหลาย เพราะว่าผมก็มีพระมาหลายแท้แน่บ่แท้แน่ผมก็บ่รู้อะ ผมว่าผมเบิ่งบ่เป็น อี พี นี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม